ส่องไอจี เอสกันตพงศ์บำรุงรักโพสต์คลิปลูกสาว น้องวาเลนติน่า 3 วันก่อนวูบหมดสติในงาน เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับช็อกเอสกันตพงศ์โดนหามส่งโรงพยาบาลกะทันหัน จู่ๆเกิดเป็นลมหมดสติกะทันหันระหว่างที่ได้ออกงานอีเวนต์ ซึ่งขณะนี้ทางด้านเอสกันตพงศ์อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ก็ต้องยกเลิกไปทั้งหมดทั้งในและต่างประเทศ และทางด้านผู้จัดการส่วนตัวเอสกันตพงศ์ได้ออกมาเผยอาการเอสกันตพงศ์ก่อนวูบกลางงาน หลังทีมงานได้เล่าให้ฟังว่าก่อนเอสกันตพงศ์วูบหมดสติมีอาการหน้าซีดและจู่ๆก็หมดสติ ล้มลงที่พื้นแต่โชคดีที่คนข้างๆคว้าศีรษะไม่ให้กระแทกพื้นได้ทัน ล่าสุดเข้าไปส่องไอจีเอสกันตพงศ์3 วันก่อนวูบหมดสติในงานโดยทางด้านเอสกันตพงศ์ ได้โพสต์คลิปกับลูกสาวน้องวาเลนติน่าพร้อมกับได้เล่าเรื่องราวสุดน่ารักเอาไว้ว่าระหว่างทานข้าว ป๊าป๊าง่วงนอนไหมคะ วาเลนติน่า ไม่ค่ะ เสียงหนักแน่นแต่ตาปิดไปครึ่งหนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่กี่วินาทีต่อมาป๊าป๊า วาเลนติน่าอยู่ไหนลูก ได้ยินเสียงกรน วาเลนติน่า